ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ยังวางใจไม่ได้กับสองพื้นที่หลักเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่สองหรือว่ากองทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้เขมรก็ยังประชิดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดทัพไทยของเราก็จัดหนักมีการตอกบังเกอร์สร้างบังเกอร์สวนเขมรออกมาเช่นเดียวกันพร้อมกับการระดมมวลชนของเขมรในวันนี้เนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะครับอาจจะเป็นการแตกกระเจิงผวาแก๊สน้ำตาของไทยเราแล้วก็มีรายงานออกมากับโดรนที่เขมรยังละเมิดบุกไทยเราอีกสี่สิบสี่ลำโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์กองทัพภาคที่สองกันก่อนซึ่งเป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงเองก็ต้องบอกเลยว่าแถลงการล่าสุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับประจำวันที่หกกันยายนนี้กองทัพภาคที่สองครับก็บอกว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและก็มีการตรวจพบโดรนเนี่ยจำนวนสี่สิบสี่ลำแต่ก็ไม่ได้มีการชี้แจงออกมาว่าล้ำเขตแดนไทยเราหรือไม่หรือว่าอยู่ในเขตแดนของเขมรแต่ว่าเราตรวจพบนั้นสี่สิบสี่ลำแล้วก็มีการตรวจพบอีกนะครับคือการปรับปรุงพื้นที่ที่มีการสร้างบังเกอร์สร้างคูเลตแล้วก็ให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในส่วนของกำลังครับทั้งไทยเราและก็เขมรนั้นยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นอยู่และก็มีการจัดกำลังพลประจำเฝ้าเหตุการณ์เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของเขมรและก็รอตอบโต้แบบทันท่วงทีนี่เป็นรายงานอัปเดตล่าสุดจากกองทัพภาคที่สองในโซนพื้นที่สี่จังหวัดภาคอีสานที่ติดกับเขมรนั่นเองอีกหนึ่งรายงานอย่างไม่เป็นทางการกับบริเวณพื้นที่ภาคที่สองนะครับก็พบว่าทหารเขมรครับมีการปีนขึ้นเนินผาไปยังฐานใต้ช่องคนาใกล้กับฐานรอนชิดซึ่งก็ตามภาพที่เห็นเลยครับทางขึ้นมาเนี่ยมันลำบากทุลักทุเลมากๆแต่เขมรก็ยังปีนขึ้นมาไม่รู้ว่าปีนขึ้นมาทำไมนะครับคือมันลำบากจริงๆนะโอกาสที่จะเกิดอันตรายเนี่ยมันก็มีสูงด้วยแต่เขมรก็ยังปีนขึ้นมาจนได้อยู่ต่ำก็ดีแล้วแต่อยากจะปีนขึ้นมาอยู่ที่สูงกับไทยเราซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากนะครับพอโดนเรากดดันเข้าเนี่ยก็ต้องไหลกองรวมกันอยู่ที่เดิมและอีกเรื่องราวหนึ่งในสื่อของเขมรเองนะครับก็มีการตีข่าวกันยกใหญ่ว่าสามารถทำลายโดรนของไทยเราตกลงมาได้ใกล้กับปราสาทตาเมือนธมโดยที่ไม่ได้ใช้อาวุธใดๆเลยใช้เพียงแค่ธูปสามดอกเท่านั้นเองคือมันมีภาพถ่ายออกมานะครับว่าเฮ้ยเขมรนั้นทำลายโดรนของไทยเราแต่ว่ารูปโดรนดูแล้วเนี่ยไทยเราไม่น่าใช้แบบนี้นะถ้าใช้ไปมันก็เสียศักดิ์ศรีนะครับผมว่าเป็นของเขมรเองแหละที่บังคับมั่วแล้วก็ตกนะครับสุดท้ายเนี่ยทหารชาติตัวเองเก็บได้แล้วก็มีการสร้าง fake news ขึ้นมาสร้างกระแสขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันทำลายโดรนจากไทยได้โดยที่ไม่ได้มีการใช้อาวุธแต่อย่างใดเป็นการใช้ตัดสัญญาณด้วยคลื่นเท่านั้นเป็นสิ่งที่เขมรกำลังภูมิใจมากในตอนนี้กับกระแสโลกโซเชียลของพวกเขานะครับและก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับทางขึ้นภูมะเขือตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขึ้นได้แบบสะดวกสบายแล้วนะครับคือมีการตั้งธงชาติและก็มีการทำถนนคอนกรีตเป็นทางขึ้นเนี่ยเติมกำลังได้อย่างรวดเร็วไม่มีโอกาสเลยที่เขมรจะมายึดพื้นที่นี้ได้อีกเพราะว่า เรายึดได้แบบเสร็จสรรพและก็ตั้งฐานที่มั่นเป็นที่เรียบร้อยอนาคตเนี่ยแม่ทัพภาคที่สองเองก็มีการบอกเหมือนกันว่าจะจัดวิ่งเพื่อไปชมวิวนะครับเพราะว่าวิวสวยจริงๆและในวันนี้แม่ทัพภาคที่สองเองก็ไปเยี่ยมลูกน้องบริเวณฐานที่มั่นแนวชายแดนนะครับก็มีการทำกับข้าวด้วยการทอดไข่เจียวกับอาหารต่างๆกินร่วมกับลูกน้องในฐานที่มั่นเลยเรียกว่าได้ใจเป็นเต็มๆนะครับแต่ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือขนาดทอดไข่นะหน้ายังโหดหน้ายังนิ่งเลยสำหรับแม่ทัพภาคที่สองของเรานะครับก็จะเกษียณอายุราชการในสิ้นเดือนกันยายนนี้ก็เดี๋ยวว่าท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะครับเอาแผ่นดินไทยของเรากลับคืนมาได้จากเขมรที่มีการลุกล้ำตลอด สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมายังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นข่าวดีมากๆครับกับการป้องกันโดรนกับการจำกัดโดรนล่าสุดเนี่ยส่วนที่จำเป็นที่สุดเกี่ยวกับการจัดหาโดรนและก็ระบบต่อต้านโดรนครับเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถการทำงานของเจ้าหน้าที่ชายแดนตอนนี้ไทยของเราก็ผลิตและทดลองใช้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเป็นของไทยเราเองก็คือชื่อว่า ดี พี สองสิบ เป็นโดรนไร้คนขับลาดตระเวนนะครับเป็นผลงานร่วมกันพัฒนาระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยเรากับบริษัทจากจีนเพื่อทำการผลิตและก็ประกอบโดรนรุ่นนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่เรามีโดรนและก็ผลิตเองแบบนี้นะครับข้อดีก็คือสามารถลดต้นทุนและก็มีความลับของตัวเองในงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดรนลำนี้ครับ ดี พี ยี่สิบ เนี่ยจัดเป็นโดรนลาดตระเวนขนาดกลางครับมีลำตัวยาว ห้าจุดเจ็ด เมตรปีกสองข้างเนี่ยกว้างรวมกัน สิบสาม เมตรน้ำหนักบรรทุกเครื่องบินก็สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมซึ่งสามารถปฏิบัติการอยู่ในอากาศได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงความเร็วสูงสุดครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบินเพดานสูงสุด สองหมื่นห้าพัน ฟุตหรือตีเป็นเมตรเนี่ย เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ เมตร เจ็ด กิโลกว่าเกือบ แปด กิโลและก็มีพิสัยระยะปฏิบัติการ สองร้อย กิโลเมตรครับโดยจะควบคุมผ่านดาวเทียมแล้วก็ยังได้รับการติดตั้งกล้องตรวจการด้วยอินฟราเรดสำหรับชี้เป้าหมายด้วยนะครับถ่ายภาพนิ่งได้ถ่ายวิดีโอเคลื่อนไหวได้มีคุณสมบัติเนี่ยทั้งกลางคืนและก็กลางวันแล้วนอกจากนี้ก็ยังติดตั้งเรดาร์เพิ่มเข้าไปอีกด้วยแล้วมันทำให้การลาดตระเวนของไทยเราหรือว่าการป้องกันต่างๆเนี่ยสามารถบินได้นานและก็ทำได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับคือดีกว่าการใช้คนกับการที่เราได้โดรนมาแบบนี้แล้วก็ยังมีคำถามที่ถาโถมเข้ามาอย่างมากมายเกี่ยวกับโดรนเราจำกัดได้ไหมเราทำลายได้ไหมจริงๆกองทัพของเราก็มีอุปกรณ์ที่จำกัดโดรนอยู่นะครับแต่เราจะใช้เฉพาะส่วนที่มันเป็นพื้นที่สำคัญอย่างกองบินอย่างฐานปฏิบัติการแบบนี้เราจะใช้อยู่แต่ว่าในส่วนของตามแนวชายแดนณเวลานี้นะครับก็มีเป็นบางส่วนแต่มันมีไม่หมดซึ่งเราก็จัดการไม่ได้นะครับถ้าเกิดไปยิงปุ้งป้างขึ้นมาเขมรก็จะใช้เล่ห์เหลี่ยมนี่แหละเพื่อโจมตีเราแล้วก็บอกว่าเรานั้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้เลยก็คือเหตุผลแหละมันก็น่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่เรายังไม่สามารถทำลายโดรนของเขมรได้ถึงแม้ว่าจะมีการล้ำเข้ามาก็ตามเพราะอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันยังมีไม่มากพอเอาละมาต่อเนื่องกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงพื้นที่บ้านหนองจานกันบ้างสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ กำนันลีครับก็มีเลี้ยงขนมจีนชาวบ้านเขมรแต่รู้สึกว่าจะมาแบบบางตามากขึ้นนะครับเพราะเหมือนจะผวาหนักกลัวไทยของเราเนี่ยใช้แก๊สน้ำตาครับจนถึงขั้นแจกแว่นตากันจ้าละหวั่นเลยแต่ว่าไทยเราไม่ได้ทำอะไรนะครับเขมรก็ไม่ได้อุกอาจมาขนาดนั้นมีเพียงแค่การมาตั้งปักหลักบนแคมป์เท่านั้นเลยมีการสร้างฐานที่มั่น สองสาม ฐานเอาไว้พักพิงชั่วคราวแต่ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับก็ยังมีคนเฝ้าแต่ไม่ได้ปักหลักตลอดทั้งคืนซึ่งก็มีรายงานออกมาครับในระหว่างลงพื้นที่ก็ตรวจพบชาวกัมพูชาเคลื่อนไหวกดดันต่อเนื่องเป็นวันที่สามติดต่อกันแต่ก็พบว่ามีจำนวนน้อยลงกว่าสองวันก่อนหน้านี้ขณะที่กองกำลังบูรพาของเรากองทัพภาคที่หนึ่งครับก็ยืนยันว่าทำงานรัดกุมไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายเขมรอย่างแน่นอนที่พยายามยั่วยุกดดันใช้ชาวบ้านเนี่ยเป็นโล่มนุษย์และยังมีอัปเดตล่าสุดครับทางฝั่งของคุณกันจอมพลังนั้นประกาศจัดหนักสร้างบล็อกบังเกอร์คอนกรีตขนาดใหญ่ครับมามอบให้กับทหารไทยเรานำไปสร้างหลุมหลบภัยเป็นบังเกอร์เสริมความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งบริเวณพื้นที่แนวชายแดนบ้านหนองจานแทนที่จะเป็นรถดูดซ่วมครับเราก็ตั้งบังเกอร์สวนไปซะเลยมันยิ่งทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยเขมรไม่กล้ามาลุกล้ำใหญ่เลยครับเพราะว่าเรามีการเตรียมความพร้อมมากกว่าคือเป็นบังเกอร์ปูนอย่างดีส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับบรรยากาศของพื้นที่บ้านหนองจานก็เป็นไปอย่างคึกคักนะที่วันนี้มีพี่น้องชาวไทยของเราเนี่ยเดินทางมาแสดงสัญลักษณ์ปกป้องแผ่นดินของไทยเราอย่างต่อเนื่องก็มีการถ่ายรูปรวมและก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารที่อยู่ปฏิบัติการแนวหน้าด้วยถ้าเกิดเราแบ่งตามหลักหมุดที่แบ่งกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่โอ้โหแปดสิบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบว่ายังมีชุมชนเขมรครับอีกหลายหมู่บ้านที่เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของไทยเรายาวไปถึงตลาดโรงเกลือครับถึงด่านคลองลึกเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีปัญหาพิพาทกันแต่ตอนนี้เราน่าจะโฟกัสเฉพาะบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วนะครับบ้านหนองยาแก้วเนี่ยล้ำมาประมาณสามสิบห้าครัวเรือนประกอบกับยังมีปัญหาทุ่นระเบิดค้างตามแนวชายแดนอยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าในพื้นที่ตรงนี้นะครับยังไม่พบการวางทุ่นระเบิดใหม่เหมือนกับในพื้นที่ภาคอีสานหรือว่ากองทัพภาคที่สองนั่นเองสถานการณ์ก็ถือว่ายังคลี่คลายลงพอสมควรแต่เราก็วางใจเขมรไม่ได้นะครับจะไปวางใจไม่ได้เลยเขมรก็พร้อมที่จะรุกคืบกดดันเราเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับต้องพูดถึงเลยก็ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันให้ได้เพราะว่าล่าสุดกองทัพบกของเราครับเปิดให้ ไอ ซี อาร์ ซี เข้าเยี่ยมเฉลยศึกของเขมรครั้งที่สองอย่างโปร่งใสตามหลักปฏิบัติและก็มาตรฐานสากลแล้วโดยก็เป็นองค์กรมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่มีภารกิจโดยตรงในการดูแลเฉลยศึกซึ่งก็ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกก็ได้มีการเข้าเยี่ยมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เขมรมีการประท้วงว่าเฮ้ยไทยเราทารุณกรรมไทยเราทำไม่ดีมิร้ายแต่พอ ไอ ซี อาร์ ซี มาลงพื้นที่ครับก็กลายเป็นว่าพอตรวจสภาพของเฉลยศึกแล้วเนี่ยกินดีอยู่ดีนอนดีครับมีพัดลมให้ด้วยแล้วที่นอนเนี่ยนอนใครนอนมันแล้วทางกองทัพบกเราครับยังปฏิบัติตามแนวทางที่ ไอ ซี อาร์ ซี ให้ความสำคัญก็คือ ไม่อนุญาตให้ผู้แทนฝ่ายไทยหรือว่าสื่อมวลชนนั้นเข้าร่วมสังเกตการณ์ระหว่างการพบปะพูดคุยกับเชลยศึกด้วยซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความโปร่งใสและก็ความร่วมมือแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับองค์กรหลักสิทธิมนุษยธรรมระหว่างประเทศส่วนประเด็นในการส่งคืนเชลยศึกที่เขมรเรียกร้องมานั้นคณะ ไอ ซี อาร์ ซี ก็ได้ระบุว่าในอนาคตเมื่อฝ่ายไทยกับกัมพูชาเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการปล่อยเชลยศึกทาง ไอ ซี อาร์ ซี ก็ยินดีทำหน้าที่เป็นตัวกลางและก็เป็นพยานในระหว่างการส่งมอบโดยยังคงยึดมั่นในจุดยืนแห่งความเป็นกลางซึ่งมาตรฐานการทำงานเนี่ยมุ่งเน้นด้านมนุษยธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติหรือว่าสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นการเฉพาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไอ ซี อาร์ ซี ชี้แจงออกมานะครับว่าเท่าที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยไทยเราส่งแน่นอนแต่เขมรก็ต้องยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนว่าจะไม่รุกรานไทยเราเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการถอนกำลังนะครับและก็ยังมีระอุอย่างต่อเนื่องคือมันปะทุได้ทุกวันถ้าเกิดมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันพร้อมที่จะปะทะกันรอบสองได้ทุกเมื่อเลยเพราะว่าอย่างนี้แหละครับไทยเราก็เลยยังไม่ยอมปล่อยเชลยศึกเพราะว่าปล่อยไปปั๊บมันก็จะกลายเป็นเขมรไม่ได้ลดระดับความขัดแย้งลงเลยก็ต้องรอติดตามและอัปเดตอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย